สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Korbfa อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่สามแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจในการพูดมากขึ้น ทุกคนคืออยากจะบอกว่าดูสิ คือแก้มป่องมากช่วงนี้คืออุดมสมบูรณ์มากๆนะทุกคน แต่ใดๆคือแบบชอบผิวตัวเองมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือดูแลตัวเองหนักมากๆนะทุกคนคือแบบพยายามนอนเร็วแล้วก็ดื่มน้ำให้ได้วันละสองลิตรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามอยู่ทุกคนแต่รู้สึกว่าผิวดีขึ้นมากๆ ทุกคนเคยเป็นไหมคะว่าบางทีแล้วเนี่ยคนรอบตัวที่เราเจอหรือว่าเพื่อนเราอะบางทีแล้วเราก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่าเขากำลังอิจฉาเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขากำลังเปรียบเทียบหรือว่าเขามีอะไรในใจกับเราหรือเปล่า ซึ่งบางครั้งแล้วอะมันดูยากมากๆ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เออสรุปแล้วว่าเราคิดไปเองหรือว่าเขาอิจฉาเราหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เจก็อยากจะมาบอกเคล็ดลับทริคเล็กๆน้อยๆเนาะเป็น ห้า วิธีในการสังเกตคนที่กำลังอิจฉาเราอยู่ค่ะ คือมันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูออกมากขึ้นเนาะว่าคนคนนี้อ่าพฤติกรรมประมาณนี้เขาไม่ได้หวังดี หรือเข้ามาหาเราด้วยจุดประสงค์ที่ดีนะคะ ซึ่งถ้าใครเจอคนประเภทนี้นะหนึ่งในห้าแบบเนี้ยพยายามเอาตัวเองออกมาให้ด่วนที่สุดเลยนะทุกคน ข้อแรกเลยนะคะ ทุกคนก็คือคนที่ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของเราเลย อันนี้คือมันค่อนข้างแบบจะ spot on แบบชัดเจนมากๆเลยนะว่าแบบทุกคนลองนึกเอาง่ายๆว่ามันไม่ make sense เลยนะว่าสมมติเราประสบความสำเร็จเราสอบผ่านเราซื้อบ้านมีรถประสบความสำเร็จในธุรกิจในชีวิตอะแล้วเขาก็หายเงียบไปอะทุกคนเขาไม่เคยแม้แต่จะแสดงความยินดีแม้กระทั่งแบบคอมเมนต์เออเอ้ย congratulations หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็สามารถบ่งบอกได้หลายอย่างแบบเขาเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาที่ทุกคนเจอแบบ face to face ต่อหน้านะ ทริคเล็กๆที่เจจะสังเกตก็คือ เวลาที่ใครกำลังจะให้กำลังใจหรือชมเราอะคือปากเขายิ้มนะ แต่ตาเขาจะไม่ยิ้ม อันนี้คือทริคเล็กๆที่เจแบบสังเกตแล้วเจรู้สึกว่าเจชอบแบบเห็นแบบ face to face แบบต่อหน้ามากกว่า เพราะมันสามารถเห็นได้ชัดเจนมากทุกคนแววตามันไม่สามารถหลอกกันได้ คือเขาอาจจะยิ้มแต่ว่าตาเขาไม่ยิ้มอะคนที่เขาไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของเราเลยอะในใจลึกๆแล้วอะเขาอาจจะอิจฉาเรามากๆที่เห็นเราประสบความสำเร็จ หรือเขาอาจจะมีปมในใจที่เขาขาดอะไรไปอะทุกคนเขาถึงไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคนประเภทเนี้ยคือน่าสงสารนะเอาจริงๆคือแบบไม่เหมือนชีวิตเนี้ยมีความสุขบ้างหรือเปล่าอะ <laughs> จริงๆ ที่สองนะคะก็คือคนที่ชอบเปรียบเทียบก็จะมีสองประเภทเนาะเปรียบเทียบแล้วเอามาเป็นแรงผลักดัน แต่ในกรณีนี้เนี่ยจะหมายถึงคนที่เปรียบเทียบเวลาที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่า แล้วตัวเองก็จะรู้สึกว่าเหมือนมารู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะทั้งๆที่แบบแทนที่จะโฟกัสในทางของตัวเองแต่กลับกลายเป็นทำให้ตัวเองทุกข์เพราะว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในทางที่ไม่ดี อันนี้ก็คือเจมองว่าเป็นคนที่มีความอิจฉานิดหน่อย หรือว่าระดับกลางเลยก็ได้นะทุกคนซึ่ง ทริคเล็กๆนะคะ ที่เจเอามาฝากก็คือคนพวกเนี้ยทุกคน เจเคยเจอในชีวิต เขาจะชอบแอบถามเกี่ยวกับชีวิตเรา เขาจะชอบแอบถามเกี่ยวกับแผนในชีวิตเราตัวอย่างเช่นเขาอาจจะถามเรื่องงานเราว่าตอนนี้เราทำธุรกิจอะไรยังไงได้เงินเดือนเท่าไหร่แบบชีวิตเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแบบถามเกี่ยวกับแผนอะซึ่งหน้าที่ของเรานะคะ ไม่ใช่ไปบอกเขาหมดนะทุกคนหน้าที่ของเราก็คือการที่เราเก็บเงียบ บอกเท่าที่ควรจะบอกอันไหนที่ไม่สบายใจที่จะบอกเก็บเอาไว้แล้วโดยเฉพาะแผนชีวิตอะเอาจริงๆเราไม่ควรบอกใครเลยทุกคนเพราะว่าการที่เขารู้ความลับหรือรู้แผนชีวิตเราอะเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาคุมเกมอันนี้คือคนที่อิจฉาเขาจะมีลักษณะนิสัยแบบนี้นะก็ปล่อยเขาไปอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในเส้นทางนั้นหรือว่าเป็นคนแบบนั้นแล้วก็อย่าบอกแผนการชีวิตอะไรใดๆใครอันนี้คือทริคเล็กๆที่จะอยากจะบอกนะคือรูดซิปปากตัวเองให้ดีนะทุกคนข้อที่สามนะคะก็คือคนที่ชอบลดค่าความสำเร็จของคนอื่นค่ะคือยกตัวอย่างเช่นคนประเภทนี้นะทุกคนเจจะมองแบบนี้อย่างเช่นเราประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างแล้วเขาก็จะพูดว่าอ๋อเพราะว่าเธอโชคดีไงเธอได้มาต่างประเทศอะเราไม่ได้มีโอกาสแบบเธอหรือว่าเพราะว่าเธอมีต้นทุนที่ดีกว่าไงครอบครัวเธอ support ครอบครัวเราไม่ได้มีตังค์อย่างนั้นเนี่ยหรือว่าเอ้ยเพราะว่าเธอเก่งเธอมีความสามารถฉันไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเจมองว่ามันคือ toxic นะมันคือพลังงานลบอะเอาจริงๆแทนที่จะแบบว่าชมคนอื่นด้วยใจจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลิกด้อยค่าตัวเองอะกลับกลายเป็นแบบไปพูดหาข้ออ้างว่าตัวเองไม่โชคดีอย่างนั้นไม่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือในใจลึกๆแล้วก็แอบอิจฉาคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จลึกๆหรือเปล่าคนที่พูดอะไรทำนองเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการพูดให้เรารู้สึกสงสัยในความสำเร็จตัวเองนะความคิดเจนะคือเจรู้สึกว่าโอ้ฉันโชคดีเหรอฉันถึงประสบความสำเร็จอ๋อเพราะว่าพ่อกับแม่ฉันมีเงิน support ฉันใช่ไหมฉันมีต้นทุนมากกว่าแกฉันเลยประสบความสำเร็จเขาก็รู้สึกด้อยค่าในตัวเองแหละที่เขาไม่สามารถประสบความสำเร็จแบบเราได้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เจอคนที่มาลดค่าในความสำเร็จของเราหรือพูดอะไรให้เรารู้สึกสงสัยในความสำเร็จของเราหรือรู้สึกไม่ดีนะทุกคนก็คือแบบ ต้องคิดได้แล้วอะเออข้อที่สี่นะคะก็คือคนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเห็นคนอื่นโดดเด่นกว่าอันนี้ทุกคนเคยเป็นปะเจเอาข้อเนี้ยมารวมเป็นหนึ่งในห้าเพราะว่าเจเคยเจอทุกคนอย่างตัวอย่าง อ่าสมมติทุกคนมีเพื่อนในแก๊งใช่ไหมหนึ่งในเพื่อนเราเนี่ยเขาโดดเด่นมากกว่าเขาดูดีมากกว่าเราเขาสวยกว่ารูปร่างดีกว่าบ้านมีแต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันโดดเด่นกว่าคนที่อิจฉาทุกคนเขาจะรู้สึกแบบ insecure ละแบบไม่ปลอดภัยละรู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบคนนี้โดดเด่นกว่าฉันไม่ได้ซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆที่เจแบบเอามาให้ทุกคนทริคเล็กๆนะคะที่ที่เจเคยเจอก็คือหนึ่งเขาจะเงียบ คนที่อิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นอะโดดเด่นกว่าตัวเองเขาจะเงียบ เขาจะแบบไม่ได้ยินดีไม่ได้แบบว่า โอ้ยแบบเห็นด้วยเนอะออกปะหรือว่าสองเขาจะมีท่าทางกิริยาที่แปลกไป ทุกคนเขาจะพยายามทำตัวเองให้แบบเป็นที่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าใครที่เจออะไรประมาณเนี้ยก็ออกมาเถอะเพราะว่าแบบเสียสุขภาพจิตมากๆกับคนประเภทเนี้ยทุกคน แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อที่ ห้า ก็คือคนที่พูดลบๆกับตัวเองต่อหน้าเราทุกคน อันเนี้ยบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมากๆ การพูดลบมันไม่ดีแล้ว แล้วมาพูดลบต่อหน้าเราอะมันบ่งบอกได้ถึงความที่เขาไม่มีความมั่นใจอะทุกคนนึกออกปะอย่างเช่นคนที่บอกว่า เอ่ออยากจะเสริมสวยมากอยากจะเป็นอย่างนั้นเธอดูสวยเธอดูมั่นใจจังเลยในความจริงแล้วลึกๆแล้วอะเขาอาจจะขาดความมั่นใจก็ได้นะทุกคนคนประเภทเนี้ยคนที่พูดอะไรลบๆต่อหน้าคนอื่น ความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้มั่นใจในรูปร่างหน้าตาตัวเองความสามารถอะไรของตัวเองก็ได้เขาถึงได้แบบพูดอะไรแบบนั้นกับออกมากับเราเนาะ ซึ่งคนประเภทเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เกลียดเรานะคน แต่เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองลึกๆก็ได้ที่ว่าเออฉันอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง ฉันอยากจะสวย ฉันอยากจะมั่นใจ ฉันอยากจะมีความสามารถ แต่ว่าฉันไม่สามารถทำได้ เจมองว่าคนประเภทเนี้ยคือก็แอบน่าสงสารเหมือนข้อที่สองเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าลึกๆแล้วคือเขามีปมอะไรในใจ ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ มันทำให้เขาแบบสะท้อนออกมาโดยคำพูดเนาะ ซึ่งคำพูดมันก็ออกมาจากข้างในจิตใจความคิดเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่เจอคนที่พูดลบๆต่อหน้าเรานะคะ ถ้าเราแบบไม่คิดอะไรมากเนาะก็เออมองว่ามันน่าสงสารเนาะ แต่ทางที่ดีคือเอาเอาตัวเองออกมาเลยก็จะดีมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลดีอะไรกับชีวิตเราอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายนี้เจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และสุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe ให้เจด้วยนะคะ ก็ปีนี้เจตั้งใจมากๆเลยว่าเจจะทำวิดีโอที่เกี่ยวกับ self improvement มาให้ทุกคนนะคะ เพื่อที่เจจะได้พัฒนาตัวเองเหมือนเตือนตัวเองไปด้วยเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนไปด้วยนะคะ ซึ่งเจก็บางทีก็ย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโอตัวเองเป็นการแบบ repeat กับตัวเองซ้ำๆเนาะ จะได้ไม่หลงทางด้วย แล้วก็จะได้แบบเป็นการย้ำเตือนเป้าหมายในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะพัฒนาตัวเองแล้วก็มาร่วมจอยแบบว่าเส้นทางนี้ในการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก นี้ แล้วก็ปีต่อๆไปร่วมกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.